ในป่าลึกที่เล่าลือว่าศักดิ์สิทธิ์ชายผู้หนึ่งหนีความผิดเข้าไปซ่อนตัว พร้อมกับเงินจำนวนมหาศาลที่ได้มาอย่างไม่บริสุทธิ์เขาคิดว่าที่นี่คือที่หลบภัยแต่กลับพบว่า เงินบาปเหล่านั้นไม่ได้ตายสนิทมันมีชีวิตและตามหลอกหลอนเขาจนต้องเสียสติ เรื่องราวนี้อาจารย์บินจะนำมาเล่าให้ฟังครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของกรรม ที่ตามสนองผู้ที่ทำบาปในรูปแบบที่เรานึกไม่ถึงเลยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่ไปโกงเงินเขามา แล้วคิดจะหนีความผิดเข้าไปซ่อนในป่าลึกแต่กลับพบว่าเงินที่โกงมานั้น ไม่ยอมให้เขาอยู่อย่างสงบเลยครับ เรื่องของเศรษฐีเงินบาปหนีเข้าป่า ครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งชื่อนายเดชเขาไม่ได้เป็นคนร่ำรวยมาแต่เกิดแต่เขาเป็นคนฉลาด มีคารมคมคายสามารถโน้มน้าวผู้คนได้อย่างน่าทึ่งและเขาใช้ความสามารถนั้นในทางที่ผิด เขาไม่ได้เลือกทำงานสุจริตแต่เลือกเส้นทางของนักต้มตุ๋นหลอกลวงผู้คนด้วยเรื่องบุญกุศล นายเดชเป็นที่รู้จักในวงการคนที่ศรัทธาในบุญกุศล เขาสร้างภาพลักษณ์ให้ดูเป็นคนใจบุญ เป็นผู้มีจิตศรัทธาแรงกล้าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดโครงการระดมทุนทำบุญใหญ่ต่างๆ เช่น สร้างอุโบสถกลางน้ำสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารหรือโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ต่างๆ ดูภายนอกเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือเป็นที่รักของผู้คนมากมาย เพราะทุกคนเชื่อในเจตนาดีของเขา ที่จะนำเงินบริจาคไปใช้ในสิ่งที่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่แจ้งไว้ แต่เบื้องหลังใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความศรัทธาที่แสร้งทำขึ้น คือความโลภที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในจิตใจของเขา เงินบริจาคจำนวนมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาจากผู้คนมากมายนับไม่ถ้วน ผู้คนเหล่านี้ล้วนเต็มไปด้วยความหวังที่จะสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองและครอบครัว เงินบางส่วนอาจเป็นเงินเก็บทั้งชีวิตของคนแก่ที่หวังจะทำบุญก่อนตายบางส่วนอาจเป็นเงินที่เด็กๆหยอดกระปุกออมสินมาทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจบางส่วนมาจากการรวบรวมเงินเล็กๆน้อยๆของชาวบ้านในชนบท เงินเหล่านี้ถูกนายเดชยักยอกไปทีละเล็กละน้อย เริ่มจากจำนวนน้อยๆเพื่อลองดูว่าจะมีใครรู้หรือไม่ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครจับได้ความละโมบของเขาก็ยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากหลักหมื่นก็เป็นหลักแสน จากหลักแสนก็เป็นหลักล้านจนจำนวนเงินที่เขายักยอกไปมีมหาศาลนับร้อยล้านบาท เขาไม่ได้ใช้เงินเหล่านี้ไปทำบุญจริงตามที่บอกแต่แอบเอาไปเก็บไว้เป็นของตัวเอง เพื่อสร้างความสุขสบายให้กับตัวเองเพียงคนเดียว จนถึงวันหนึ่งเมื่อรู้สึกว่าจำนวนเงินในมือมากพอแล้ว และเริ่มมีกระแสความไม่โปร่งใสในโครงการบางส่วน มีคนเริ่มตั้งคำถามถึงความชัดเจนในการใช้เงินนายเดชก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ เขาจัดการรวบรวมเงินบริจาคที่โกงมาทั้งหมด ซึ่งมีจำนวนมหาศาลนับร้อยล้านบาท อัดแน่นอยู่ในกระเป๋าเดินทางใบใหญ่หลายใบที่หนัก อึ้งเขาวางแผนการหลบหนีอย่างรอบคอบ ตัดช่องทางการสื่อสารทั้งหมดที่เชื่อมกับโลกภายนอกแล้ว ในคืนหนึ่งเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงความสับสนงุนงงของผู้คนความผิดหวัง และโครงการกุศลที่ต้องหยุดชะงักไปอย่างน่าเสียดาย นายเดชรู้ดีว่าการหนีไปอยู่ในเมืองใหญ่ๆ หรือต่างประเทศ ไม่ช้าก็เร็วจะต้องถูกทางการตามตัวเจอ ด้วยจำนวนเงินมหาศาลขนาดนี้เขาต้องการสถานที่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะไปถึงยากต่อการเข้าถึง และยากต่อการตามหาตัวเขาได้เขาเลือกที่จะหนีเข้าป่าลึกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ห่างไกลผู้คนเป็นอย่างมาก เป็นป่าที่มีชื่อเสียงเล่าลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ความเก่าแก่ของต้นไม้แต่ละต้น และยังคงความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ จนแทบไม่เคยมีมนุษย์คนไหนเข้าไปถึงแก่นกลางของมันได้สำเร็จ เขาคิดว่าในป่านี้ไม่มีใครตามหาเขาเจอไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเทคโนโลยีใดๆเข้าถึงและเงินจำนวนนี้ ที่เขาแลกมาด้วยการโกงความศรัทธาของผู้คน จะเป็นหลักประกันชีวิตใหม่ของเขาอย่างสุขสบายไปจนตาย ในที่ที่ไม่มีใครรบกวน เขาแบกกระเป๋าเดินทางหนักอึ้งหลายใบเข้าไปในป่าลึก ใช้เวลาเดินทางหลายวันผ่านป่าทึบลำธารภูเขาเล็กๆ เส้นทางเต็มไปด้วยอุปสรรคร่างกายของเขาเหนื่อยล้าจากการแบกน้ำหนักมหาศาล แต่จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ กับเงินมหาศาลนี้เขาคิดว่านี่คืออิสรภาพ คือการตัดขาดจากอดีตที่เลวร้าย และการเริ่มต้นใหม่ในโลกส่วนตัวที่มีแต่เขากับเงินทองที่เขาเชื่อว่าจะนำความสุขมาให้ แต่แล้วสิ่งที่นายเดชไม่คาดคิดก็เริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆและน่าขนลุก เมื่อเขาเข้าไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดของป่าแห่งนั้น เป็นบริเวณที่ต้นไม้สูงใหญ่และหนาแน่นปกคลุมจนแสงแดดส่องลงมาแทบไม่ถึงพื้นดินบรรยากาศเงียบสงัดชื้นแฉะ เย็นเยือกและรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ยากจะอธิบายได้ราวกับว่าป่าแห่งนี้กำลังจับตามองเขาอยู่ คืนแรกที่เขาพักแรมในป่าลึกท่ามกลางความเงียบสงัดมีเพียงเสียงแมลงยามค่ำคืน และเสียงสัตว์ป่าที่ไม่คุ้นเคยนายเดชนอนไม่หลับด้วยความตื่นเต้นกับอนาคตข้างหน้า และความระแวงเล็กน้อยกับสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเขาตัดสินใจเปิดกระเป๋าเพื่อดูเงินที่อยู่ในนั้น ให้รู้สึกอุ่นใจและอยากชื่นชมกับทรัพย์สินที่ได้มาแสงไฟฉายส่องกระทับปึกธนบัตรสีสันต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในกระเป๋าใบใหญ่ ขณะที่เขาลูบไล้ปึกเงินเหล่านั้นเขารู้สึกได้ถึงความเย็นผิดปกติไม่เหมือนความเย็นของกระดาษหรือหมึกพิมพ์ แต่มันเป็นความเย็นเยือกที่เหมือนจะซึมเข้าสู่ปลายนิ้วเข้าสู่กระดูกและแล้วเขาก็ได้ยินเสียง เสียงกระซิบแผ่วเบามากๆเหมือนเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้แห้งที่พื้นแต่ฟังดีๆแล้วมันไม่ใช่เสียงลม มันเหมือนเสียงคนกำลังพูดเสียงหลายๆเสียงรวมกันฟังไม่เป็นภาษาฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ชัดเจน แต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกความรู้สึกเจ็บปวดความโศกเศร้าความคับแค้นใจความผิดหวัง ของผู้คนมากมายที่เขาได้เบียดเบียนมา นายเดชหยุดมือคิดว่าตัวเองหูดไปเองเพราะความเหนื่อยล้าและความกลัวป่าเขาเงี่ยหูฟังอีกครั้ง BIAK Time 0 3S ความเงียบกลับมาแล้ว มีเพียงเสียงแมลงเหมือนเดิม เขาลองพูดออกไปเบาๆ เสียงอะไรนะใครอยู่ตรงนั้นไม่มีเสียงตอบกลับมา เขาเริ่มนับเงินเล่นๆเพื่อให้ใจสงบ และตรวจสอบจำนวนเงินไปในตัวไปด้วย แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริงเขาพบสิ่งที่ผิดปกติอย่างน่าตกใจทุกครั้งที่เขานับ ตัวเลขที่มองเห็นบนธนบัตรกลับผิดเพี้ยนไปมาอย่างน่าเหลือเชื่อ 5,000 กลายเป็น 50,000 50,000 กลายเป็น 5,000 หรือบางครั้งก็เป็นตัวเลขประหลาดที่ไม่คุ้นเคยไม่ว่าเขาจะเพ่งมองเท่าไหร่ ตัวเลขบนธนบัตรก็ดูเหมือนจะเต้นระริกไปมาไม่นิ่งไม่สามารถนับให้ตรงได้เลย ลายน้ำบนธนบัตรก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นรูปใบหน้าคนที่บิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ หรือบางครั้งก็เป็นรูปมือหลายๆมือที่ยื่นออกมาจากธนบัตรเหมือนจะคว้าเอาเงินคืน บ้าจริง นี่มันอะไรกันวะตาฝาดไปหมดแล้วเหรอ เขาพูดกับตัวเองอย่างหัวเสียพยายามนับใหม่นับซ้ำ แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อกลุ่มหัวใจของเขาอย่างหนักเขาปิดกระเป๋าเก็บเงินไว้แล้วพยายามข่มตาหลับ แต่ก็ทำไม่ได้เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆในความเงียบอยู่ตลอดคืนเหมือนเสียงคนหลายๆคนกำลังร้องไห้อยู่รอบๆตัวเขา วันต่อมานายเดชตัดสินใจจะเดินทางต่อให้ลึกขึ้นไปอีกเพื่อหาที่ซ่อนที่ปลอดภัยกว่านี้ และหวังว่าจะได้หลุดพ้นจากเสียงประหลาดเหล่านั้นแต่ดูเหมือนป่าแห่งนี้ จะไม่เป็นมิตรกับเขาเลย ไม่ว่าเขาจะเดินไปทางไหนใช้เข็มทิศหรือไม่ใช้ก็ตามเส้นทางที่คิดว่าตรงกลับพาเขากลับมาที่เดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางครั้งก็มาโผล่ที่จุดเดิมที่เคยพักแรมเมื่อคืนก่อนป่าแห่งนี้ดูเหมือนจะมีชีวิตมีเจตนา มันกลืนกินทิศทางและเวลาไปจนหมดสิ้นเขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในวงกตขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็นทางออก ความกังวลเริ่มเปลี่ยนเป็นความกลัวที่จับขั้วหัวใจอย่างแท้จริงเขาเริ่มตระหนักว่าเขาอาจจะหลงป่าจริงๆและหนีออกไปไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คิด แล้วสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่าก็เกิดขึ้นซ้ำๆและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เขาเปิดกระเป๋าเงิน หรือแม้แต่แค่สัมผัสกระเป๋าเงินเหล่านั้น ขณะที่เขาเปิดกระเป๋าเงินอีกครั้งเพื่อดูให้แน่ใจว่าเงิน ที่ได้มาอย่างยากลำบากยังอยู่ดี เขาหยิบธนบัตรขึ้นมาดูบางใบก็เริ่มมีรอยด่างสีน้ำตาลคล้ายใบไม้แห้งปรากฏขึ้นตามขอบหรือตามมุม บางใบเนื้อกระดาษก็เริ่มแข็งกระด้างและเปราะบางลงเรื่อยๆแล้วต่อหน้าต่อตาเขาเอง ธนบัตรใบหนึ่งที่ยังดูเหมือนปกติอยู่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสีเขียวสีแดงสีน้ำเงิน ของธนบัตรเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแห้งๆอย่างฉับพลันเนื้อกระดาษงอตัวม้วนเข้าหากัน แล้วก็สลายกลายเป็นใบไม้แห้งๆที่ร่วงหล่นลงสู่พื้นด้วยเสียงกรอบแกรบเบาๆน่าขนลุก นายเดชตกใจสุดขีดจนตัวแข็งทื่อเขากรีดร้องเสียงหลงไม่จริง ไม่จริงน่า นี่มันอะไรกันวะ เขาปัดใบไม้นั้นทิ้งไปอย่างรังเกียจหัวใจเต้นรัวราวกับจะทะลุออกมานอกอกเขารีบตรวจสอบธนบัตรใบอื่นๆอีกมากมายและพบว่ามีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่เริ่มมีอาการเดียวกันเริ่มเปลี่ยนสภาพจากธนบัตรกลายเป็นใบไม้ และเสียงกระซิบ มันดังขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนและน่ากลัวยิ่งขึ้น ดังมาจากกระเป๋าเงินเหล่านั้น จากกองเงินที่อยู่ตรงหน้าเขาคราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงกระซิบแผ่วเบาอีกต่อไป แต่มันเป็นเสียงที่ฟังดูเหมือนคนกำลังร้องไห้ปะปนกับเสียงสวดมนต์ที่ผิดเพี้ยนฟังดูโหยหวน เจ็บปวด เหมือนเสียงของผู้คนจำนวนมากที่กำลังเจ็บปวดผิดหวังและโกรธแค้นในตัวเขา เสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่เขาเป็นคนก่อขึ้น หยุดนะหยุดสักที พวกแกเป็นใครต้องการอะไรเขาตะโกนใส่กระเป๋าเงิน แต่เสียงกระซิบและเสียงร้องไห้ยังคงดังต่อไปเหมือนไม่ได้ยินคำพูดของเขา ความกลัวและความสับสนโถมเข้าใส่นายเดชอย่างหนักเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเงินของเขา ทำไมเงินที่เขาโกงมาจากความศรัทธาของคนเหล่านั้น ถึงกลายเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงมีเสียงได้ ทำไมมันถึงเปลี่ยนรูปร่างได้มันเหมือนกับว่าเงินเหล่านี้มีชีวิตมีความรู้สึกมีเจตนาที่จะหลอกหลอน ทวงคืนสิ่งที่มันควรจะเป็นอย่างแท้จริง เขาพยายามจะแยกเงินที่ดีออกไปโยนเงินที่กลายเป็นใบไม้ทิ้งไปให้หมด เพื่อจะได้เหลือเงินที่ยังใช้ได้เก็บไว้แต่ยิ่งเขาทิ้งไปเท่าไหร่ เงินที่เหลืออยู่ก็ดูเหมือนจะเร่งการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นเท่านั้นเสียงกระซิบและเสียงร้องไห้ยิ่งดังขึ้น ยิ่งชัดเจนขึ้นเหมือนจะเยาะเย้ยเขาในความพยายามที่เปล่าประโยชน์ ความทุกข์ทรมานและความหวาดกลัวกัดกินจิตใจของนายเดชตลอดเวลาที่เขาอยู่ในป่าเขาแทบไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน ร่างกายซูบผอมลงอย่างรวดเร็วจากคนที่เคยดูดีมีสง่ากลายเป็นคนที่มีแต่ความหวาดกลัวในดวงตา เขานั่งเฝ้ากองเงินที่ค่อยๆเปลี่ยนสภาพไปต่อหน้าต่อตาเสียงกระซิบ เสียงร้องไห้ดังวงเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน เขาพยายามหนีเสียงเหล่านั้นด้วยการอุดหูหรือวิ่งหนีไปไกลๆจากกระเป๋าเงินแต่ก็ไม่ได้ผล เสียงเหล่านั้นยังตามหลอกหลอนเขาไปทุกที่เหมือนมันดังมาจากในหัวของเขาเองหรืออาจจะดังมาจากป่ารอบๆตัวที่ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา จนกระทั่งคืนหนึ่งเป็นคืนที่มืดมิดที่สุดในป่าไม่มีแสงดาวไม่มีแสงเดือนเสียงแมลงเงียบลงไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงความเงียบที่น่าขนลุกและเสียงกระซิบที่มาจากกระเป๋าเงินซึ่งบัดนี้เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะเป็นเสียงพูดที่ชัดเจนขึ้น เสียงกระซิบและเสียงร้องในป่าก็ดังขึ้นพร้อมกันอย่างกระทันหันไม่ใช่แค่เสียงแผ่วเบาอีกต่อไป แต่มันคือเสียงกรีดร้องเสียงคร่ำครวญเสียงร่ำไห้ดังระงมไปทั่วบริเวณ ราวกับมีคนนับพันกำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดอยู่ในป่าแห่งนั้น เสียงทั้งหมดพุ่งตรงมาจากกระเป๋าเงินที่เหลืออยู่มาจากกองธนบัตรจำนวนมหาศาลที่เขายังคงหวงแหน มันดังขึ้นพร้อมกันราวกับเป็นเสียงสาปแช่งจากเหยื่อผู้เสียหายทั้งหมดของเขาเป็นเสียงที่รวมเอาความเสียใจ ความคับแค้นและความผิดหวังทั้งหมดที่เขาได้ก่อขึ้นไว้ด้วยกันมันดังขึ้นจนแก้วหูแทบแตก ดังจนสมองของเขาเหมือนจะระเบิด นายเดชก็รีบร้องลั่นป่ายกมือขึ้นปิดหูตัวเองอย่างบ้าคลั่งพอแล้ว หยุดได้แล้วฉันไม่เอาแล้วเอาไปเลย เอาเงินบ้าๆนี่ไปให้หมด เสียงนั้นดังเกินกว่าที่มนุษย์คนใดจะรับไหว มันเจาะเข้าไปในโสตประสาทและสมองของเขาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนั้นจนพังทลายและในขณะเดียวกันนั้น กองธนบัตรที่เหลืออยู่ทั้งหมดก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเป็นครั้งสุดท้ายต่อหน้าต่อตาเขา ปึกธนบัตรจำนวนมากหดตัวบิดเบี้ยวเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็วกลายเป็นใบไม้แห้งๆชนิดต่างๆอย่างสมบูรณ์ ร่วงหล่นลงมากองอยู่รอบตัวเขา ด้วยเสียงกรอบแกรบจำนวนมหาศาลปะปนกับเสียงกรีดร้อง และร่ำไห้ที่ยังคงดังสนั่นก้องอยู่ในโสตประสาทของเขาอย่างไม่หยุดหย่อน ในชั่วพริบตาเงินหลายร้อยล้านบาทที่เขาโกงมาด้วยชีวิตและโกงความศรัทธาของผู้คน ได้สลายกลายเป็นเพียงกองใบไม้ไร้ค่าที่ไร้น้ำหนักไม่มีราคาไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีอะไรเหลือเลย ภาพตรงหน้าเสียงที่ได้ยินและความจริงที่โหดร้ายว่าเงินที่เขาโกงมาจากความศรัทธาจากความหวังดีของผู้คน ได้สาปแช่งและตามมาหลอกหลอนถึงที่นี่จนมันสลายกลายเป็นสิ่งไร้ค่าไปแล้ว ทั้งหมดนี้ได้ทำลายสติของนายเดชไปจนหมดสิ้นเขากลายเป็นคนเสียสติไปในทันที จิตใจของเขาแตกสลายอย่างสิ้นเชิง เขาได้แต่กรีดร้องอย่างไร้ทิศทางวิ่งวนไปมาอย่างบ้าคลั่งในป่ากวาดใบไม้เหล่านั้นขึ้นมากำมันไว้แน่น แล้วก็ปัดมันทิ้งไปอย่างคลุ้มคลั่งบางครั้งก็หัวเราะเสียงดังอย่างน่ากลัว ฮ่าฮ่าฮ่าใบไม้ เงิน นี่ไงเงินของฉัน ใบไม้ บางครั้งก็ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนเด็กเล็กๆแม่จ๋าช่วยด้วยผมผิดไปแล้วอย่าเอาไป เขาพูดจาพร่ำเพ้อถึงเงินเงินสลับกับขอโทษขอขมาใครบางคนที่ไม่รู้ว่าเป็นใครดวงตาของเขาเมื่อลอย ว่างเปล่า ไม่มีความรู้สึกใดๆเหลืออยู่เขากลายเป็นคนบ้าไปโดยสมบูรณ์ จากวันนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครได้เห็นนายเดชคนเดิมอีกเลย เขากลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าลึกลับจากพรานป่าบางคนที่หลงเข้าไปในส่วนลึกของป่า แล้วเจอชายคนหนึ่งในสภาพมอซอเสื้อผ้าขาดวิ่นเนื้อตัวสกปรกผมเผ้ารุงรัง เดินพเนจรไปมาอย่างไร้จุดหมายในป่าลึก มือทั้งสองข้างกวาดเก็บไม้แม่งที่พื้นขึ้นมาแล้วโยนทิ้งไปอย่างซ้ำๆราวกับกำลังกำจัดสิ่งน่ารังเกียจ พึมพำคนเดียวด้วยถ้อยคำที่จับใจความไม่ได้เงินใบไม้ไม่ใช่ฮ่าฮ่าและบางครั้ง ก็มีเสียงร้องให้เสียงหัวเราะที่เหมือนไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ดังออกมาจากตัวเขาเอง หรือไม่ก็ดังขึ้นมาจากรอบๆตัวเขาเหมือนเสียงผีสางตามหลอกหลอนไปตลอดเวลาไม่ว่าจะไปที่ไหนจะหนีไปอย่างไร เสียงเหล่านั้นก็ยังตามติดเขาไปไม่ห่าง เขาได้เงินบาปมามากมายหวังจะนำมันไปสร้างความสุขให้ตัวเองแต่เงินเหล่านั้นกลับกลายเป็นสิ่งไร้ค่า ไม่สามารถใช้ทำอะไรได้เลยและที่เลวร้ายกว่านั้น มันยังนำพาสติของเขาให้ดับไปด้วยเขาสูญเสียทุกอย่าง ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอย่างที่ตั้งใจไว้แม้แต่วันเดียว แต่ต้องชดใช้กรรมด้วยการพเนจรอย่างวิปลาสในป่าลึกแห่งนั้นตลอดกาลหรือจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เขาไม่เหลืออะไรเลยทั้งเงินทองชื่อเสียงสติปัญญาและความเป็นมนุษย์ เรื่องราวของนายเดชสะท้อนให้เห็นความน่ากลัวและเที่ยงตรงของกฎแห่งกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกรรมนั้นเกี่ยวข้องกับการเบียดเบียนศรัทธาการโกงเงินทำบุญ หรือเงินที่ผู้คนตั้งใจทำเพื่อสร้างกุศล เพราะเงินเหล่านั้นมีความบริสุทธิ์เจือปนอยู่ มีเจตนาดีของผู้ให้แฝงอยู่การขโมยเงินประเภทนี้จึงไม่ใช่แค่การขโมยทรัพย์สินธรรมดา แต่มันคือการเหยียบย่ำความศรัทธาและเจตนาอันดีงามของผู้คนจำนวนมาก ผลกรรมจึงอาจหนักหนาสาหัสกว่าเป็นทวีคูณ ป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นอาจจะเป็นเพียงฉากที่เงียบสงัดพอที่จะได้ยินเสียงจากสิ่งที่ไม่ควรได้ยิน หรืออาจจะเป็นพลังงานบางอย่างที่มีอยู่ตามธรรมชาติที่ทำงานร่วมกับผลของกรรมที่นายเดชได้ก่อขึ้น เพื่อให้บทลงโทษมีความชัดเจนและรุนแรงขึ้นเงินที่ได้มาอย่างไม่บริสุทธิ์ไม่ว่าจากแหล่งใด ย่อมไม่สามารถนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงได้เลยแต่มันคือภาระเป็นหนี้กรรมที่ผู้กระทำต้องชดใช้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งกฎแห่งกรรมนั้นเที่ยงตรงเสมอไม่เลือกข้างและไม่มีใครสามารถหลบหนีมันพ้นไปได้ ไม่ว่าจะมีเงินทองหรืออำนาจมากเพียงใดดังเช่นที่เกิดขึ้นกับนายเดช ผู้ซึ่งหลงผิดคิดว่าเงินจะปกป้องเขาได้จากทุกสิ่งแต่กลับกลายเป็นว่า เงินนั่นเองที่สาปแช่งและทำลายชีวิตเขาจนไม่เหลืออะไรเลย นี่แหละครับกฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรสำเนียกไว้เสมอว่าทุกการกระทำของเรา ย่อมมีผลตามมาอย่างแน่นอนจะช้าหรือเร็วจะเห็นหรือไม่เห็นในชาตินี้ผลของมันย่อมเกิดขึ้นเสมอ